มาทุกคนวันนี้เรามาตำน้ำพริกอ่องค่ะ กินน้ำพริกสิจ๊ะถึงจะได้สวยนะคะทำง่ายอร่อยด้วยค่ะ มาทำตามกันได้เลยค่ะ